ก็ชื่อจริงนามสกุลจริงตอบให้ครบด้วยนะครับคุณโชคชัยก่อนนะครับพร้อมนะครับ ไปครับ
คุณอาริยาสิริโสภาครับ
ถูกต้องนะครับไม่ยากครับคุณวิศเวศครับ ไปครับ
น้องออนครับออนอนงปัญญาวงศ์ครับ
ถูกต้องนะครับเวลาพูดชื่อเล่นแล้วอย่าลืมชื่อจริงตามมาเลยนะเดี๋ยวมันตกใจน้องออนสบายแล้วอุ้ยตกใจเลยอันนี้ผิดเลยนะฮะคุณเกียรติศักดิ์นะครับพร้อมนะครับไปครับ
คุณเอชุติมานายนาครับ
ถูกต้องนะครับอ่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดนามสกุลไอ้ติดชื่อเล่นเขาด้วยนะเพราะว่าพวกนี้ก็จะเรียกพี่เรียกน้องกันอยู่ตรงนี้นะฮะคุณปฏินกิจครับ ไปครับ
ครับคุณปนัดดาวงศ์ผู้ดีครับ
ถูกต้องนะครับคุณมาลัยปิดท้ายได้นะครับ ไปครับ
คุณภัสราหงสกุลค่ะ
ถูกต้องนะครับผ่านหมดนะครับ อ่า คุณโชคชัยครับไปครับ
คุณจิรประภาเสวตนันท์นางสาวไทย สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ
ถูกต้องนะครับเริ่มแถมกันใหญ่แล้วนะครับเต็มยศมาเลยนะครับคุณวิสุเวศครับไปครับ
คุณวณีเลาหเกียรติครับนางสาวไทยประจำปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครับคนที่สองของประเทศครับ
ถูกต้องนะครับโอ้โห สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับแล้วดูดิสีขาวดำคุณยังจำได้นี่คือจิตรกรนะฮะที่เขียนภาพนางสาวไทยได้สวยๆนะฮะเอานะฮะคุณเกียรติศักดิ์ครับไปครับ
คุณหญิงภัสราพรชัยมงคลนางสาวไทย สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ
ถูกต้องนะครับโอ้โหเราไม่ต้องการคำตอบที่เป็นปีนะฮะแต่ว่าแถมมานะฮะถือว่าใช้ได้นะครับใครอยากจะลองดูได้นะครับปฏิทินกิจครับพร้อมครับไปครับ
คุณแสงระวีอัศวรักษ์ครับ
ถูกต้องนะครับ มิสไทยแลนด์เวิลด์ปีแปดแปดหก
แปดหกครับ
หนึ่งเก้าแปดหกครับคุณมาลัยครับปิดท้ายครับไปครับ
คุณทวีพรคลังพลอยนางสาวไทย สองพันห้าร้อย
ยี่สิบเก้าถูกต้องนะครับ ที่พูดปีมาคือว่าชื่อนามสกุลนั้นถูกไปแล้วก็เลยให้ถูกไปแล้วนะครับแต่ว่าตรงพุทธศักราชหรือคริสตศักราชนี้ก็แถมกันมานะครับยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำเลยนะฮะโอ้โหดูไม่ออกว่าใครจะหายไปนะฮะเอาละครับคุณโชคชัยครับไปครับ
คุณลดาเองชวเดชาสินมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันหนึ่ง ครับ
ถูกต้องนะครับเต็มยศเลยนะครับคุณวิรเวชนะครับ ไปครับ
คุณแสงเดือนแม้นวงนะครับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ
ถูกต้องนะครับนี่ก็เต็มยศเหมือนกันนะครับคุณกิติศักดิ์ครับไปครับ
คุณชาญทิพย์พงศ์สุขครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ
ถูกต้องนะครับอ่านะครับคุณปฏินกิจครับ ไปครับ
ครับคุณเยาวลักษณ์ไตรสุรัตน์ครับผม
ถูกต้องนะครับอันนี้เป็น
มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส
อ่าปีสี่หก
ครับผม
ล่าสุดไปสิอ่าคุณมาลัยไปครับ
คุณประภัสสรพานิชกุลนางสาวไทย สองพันห้าร้อยเก้า ค่ะ
ถูกต้องนะครับสองพันห้าร้อยเก้าโอ้ยิ่งย้ำเตือนได้ยิ่งแม่นนะฮะอ้าวไปเรื่อยๆนะครับยิ่งดูยิ่งสนุกนะครับสาวงามก็สนุกได้คุณโชคชัยครับไปครับ
คุณริสาหงฮีรันรองนะรองมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อันดับหนึ่งครับ
ถูกต้องนะครับนี่คือรองอันดับหนึ่งปีหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับคุณริสาคุณเบกกี้นะครับคุณมิสเว่ครับไปครับ
คุณวงเดือนภูมิรัตน์ครับนางสาวไทยประจำปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดสิบเก้าถูกต้องนะครับโอ้โห นี่คือคนที่เขียนนะมันก็เลยจำได้แม่นด้วยนะครับสองสี่เจ็ดเก้านะเนี่ยโอ้โหดูอีกทีสิ โอ้คนไทยนี่สวยจริงๆนะสวยจริงๆคุณเกียรติศักดิ์ครับไปครับ
คุณกุลธิดาเย็นประเสริฐมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สคนแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ
ถูกต้องนะครับเอานะครับคุณมาตินกิจครับ ไปครับ
ครับคุณคุณทิพาพรเพชรรัตน์ครับรองนางสาวไทย สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ
เอ่ออันดับสี่ครับถูกต้องนะครับปิดท้ายครับคุณมาลัยครับไปครับ
คุณวารุณีแสงสิรินาวินค่ะ นางสาวไทย สองพันห้าร้อยสิบสอง
ถูกต้องนะครับผ่านหมดอีกแล้วนะครับโอ้โห แม่นจริงๆสุดยอดจริงนะยังไม่ทราบว่าใครจะเพลี่ยงพล้ำเลยนะครับคุณโชคชัยไปครับ
คุณวรรณสาทองวิเศษรองมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ
ถูกต้องนะครับเต็มยศเลยนะครับคุณวิศเวชนะครับผู้ที่วาดรูปของสาวงามทั่วแผ่นดินเลยนะครับไปครับ
คุณวิภาพัฒน์สุดสิรินะครับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ
ถูกต้องนะครับคุณกิติศักดิ์ครับไปครับ
คุณเบญจวรรณศรีรพันธ์ครับมิสไทยแลนด์เวิลด์ครับ
ถูกต้องนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คุณปฏินกิจครับไปครับเร็ว เร็ว โอ้โห งงเลยทุกคน ใครไม่ได้มาครับที่เหลือ
ผมไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้คุณกิติศักดิ์ไม่ได้คุณโชคชัยไม่ได้คุณวิศเวชได้คุณมาลัย
นวรัตน์
ได้อ่าคุณมาลัย
อันนี้นวรัตน์วัชรา
คุณวิศเวชปีไหนครับ
ปีพี่ปุ๊กครับ สองพันห้าร้อยเจ็ด ครับ
แต่จริงแล้วคุณนวรัตน์วัฒนานี่ก็
สวยค่ะ
สวยนะสวยนะโอ้ไม่ผ่านหนึ่งท่านนะด้วยเหตุแบบตกใจหรือว่าจะแบบ
สวยมาก
อายุหรือต่างๆเกิดขึ้นนะสี่ท่านเข้ารอบครับคุณปฏิกิจทางด้านนี้ครับ <laughs> สนุกสนานครับ
จริงครับผม
ผมก็เสียดายนิดหน่อย
ครับผม
นะฮะ